สบายดีเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน มานา จะขนเสื้อผ้าออกมาเล่นลูก มันหก ฮ้อนเนี่ย อากาศฮ้อน ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายอากาศฮ้อน เย็นๆ เนี่ยก็ 4 โมงแลงเนาะ โปะแป้งใส่หลายๆ มันฮ้อน มื้อนี้สิมีประเด็นเว้าหยังน้อมื้อนี้เนาะ เว้าแนวใดก็คือเก่าแหละ ก็คือเขาเว้าให้หมู่ข่อยหั้นแหละ แม้นเขาสิรวมหัวกัน 10 หัว 20 หัว 100 หัว ก็คือเก่าเขาหั้นแหละ เขาบ่มีสิทธิ์มาสั่งสอนหรือมาวิพากษ์วิจารณ์ครอบครัวคนอื่น เขาบ่ได้หาเลี้ยงครอบครัวเฮานะพี่น้อง มันบ่มีสิทธิ์ เขามีหน้าที่เฮ็ดคลิปให้มันเบิ่ง มันมีหน้าที่คอมเมนต์ มันก็เม้นไป กูบ่ห้ามดอก สูเม้นโลด อยากด่าแนวใดด่าไป กูมีเวลากูก็ออกมา ด่าไปโลด ยิ่งกะด่าเด็กน้อย เด็กน้อยบริสุทธิ์นะ ที่เขาเป็นผ้าขาวนะ มันแฮงบาปกรรมพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยยังบ่ทันละฆ่าตัดสัตว์ชีวิตนะ แฮงบาปกรรม จักปีใดจักชาติใด สูจังสิหยุดเว้าเรื่องครอบครัวกูนี่ จักยามใดเนาะ สูจังสิตายไปจากโลกไปนี่ กินน้ำลูกอ่ะ กินเยอะๆ กินน้ำอ่ะ กินเยอะๆ อ่ะ กินน้ำมั่ง กินแต่นม เอากินอีก ให้มันมีน้ำในร่างกายนะ พอแล้วบ่ พ่อใหญ่หัวนี่ไปใส่ ปลดมาให้ข่อยหน่อยดู หัวเสียบนะ มันสิชาร์จแบตนี่
หัวเท่านั้นแหละ หัวตัวมันเสียบกันอะไรล่ะ
เอานั่นมาให้ข่อย ข่อยสิเสียบตัวนี้ ข่อยสิเว้าใส่พวกอันสันดานหมาน่ะ คำกะลิงกัง สองคำกะลิงกัง คำกะบ่รู้เรื่อง สองคำกะบ่รู้เรื่อง สูผู้เป็นผู้ใหญ่เนี่ย สูยังบ่รู้เรื่อง สูยังบ่ฮู้จักคำว่าอันใดดีอันใดชั่ว สูยังแยกแยะบ่ออก สูสินับประสาเป็นเด็กน้อย 5 ขวบให้มันรู้เรื่อง ลูกลิงกัง ลูกคางคก หนังหน้าแบบกูนี่คางคก คางคกก็ยังให้สูเห็นอยู่หนังหน้าแบบกูนี่ อันอีผู้บ่แม่นหนังหน้าคางคกนะขี้ฝ้าเต็มหน้าอยู่ อีผู้มาด่ากูนะ
เห็นเขาเอิ้นตัวก็อยากเอิ้นนำกันซื่อๆ นะ แล้วก็เห็นตัวจริงเจ้าหรือยัง ว่าคางคก เห็นคนเอิ้นก็อยากเอิ้นนำกัน
หนังหน้าแบบกูนี่คางคก ให้เธอ อันนี้ผู้ว่าให้กูหนังหน้าคือส้นตีนกูนี่แหละ หนังหนาเนี่ย อันหนังหนาหยาๆ นะ หนังหนาหยาๆ อันคือส้นตีนแตกเนี่ย หนังหนาสูนะ เออ เอิ้นนั่นคำกับอีคก อันสองคำกับอีคก ลูกลิงกังพูดไม่รู้เรื่อง ขนาดสูนะเฒ่าจนหีหมอยแหละ เออ ฮู้ คนฮู้แล้วว่าอันใดดีอันใดชั่ว อันใดสมควรเว้าใส่เด็กน้อย บ่สมควรเว้าใส่เด็กน้อย ลูกไผไผกะแพง ลูกไผไผกะฮัก เออ หรือว่าสูบ่ฮักลูกสูบ่ เวลากูด่าลูกด่าพ่อด่าแม่สูนะ สูบ่ฮักบ่ สูจังสิให้กูมาด่าเล่นๆ อยู่แต่ละมื้อนี่ กูถามนี่ ถ้าอยากให้กูเลิกด่าโคตรเหง้าสู สูก็เลิกด่าแต่เด็กน้อยนะ เลิกด่าเลย เป็นหยังกูต้องด่าพ่อด่าแม่สู ก็เพราะสูมาด่าลูกกูแบบนี้แหละ พ่อแม่อบรมมาแบบหมาๆ นะสูนะ พ่อแม่กูบ่เคยสิมาสอนคนไปด่าคนก่อนเด้อ พ่อแม่กูมีแต่บอกว่าผู้ใดมันเฮ็ดหยังใส่เฮาก่อนเนี่ยด่ามันคืน เวลามันด่าคืนน่ะ เวลามันด่าเฮาเลยด่าคืน มีแต่พ่อแม่กูสอนแบบนี้ แต่อย่าไปด่าเขาก่อน เออ เวลาสิให้คนฮักเขาก็ต้องฮักเขาก่อน อันเนี้ย มันเป็นอันนั้น เออ มันจะคือสูนั่น เวลาเขาด่าพ่อด่าแม่เพิ่นโอ้ยดิ้นแผลบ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  ด่าคนไทย ด่าคนไทยทั้งประเทศอ้างอยู่นี่แหละ เอาแต่คำเก่าคำเดิมนี่มาเว้าด่าคนไทย เราเป็นคนไทย เราต้องร่วมมือร่วมกัน เราต้องขับไล่อีต่างด้าวออกจากบ้านเมืองเรา บัดสูมาด่ากูนะ สูมีสิทธิ์หยังสูมาด่าพ่อด่าแม่กู ด่าลูกด่าเต้า ด่าครอบครัวกูเสียหายๆ เออ เออ เอาก็คนไทยมานา พ่อมันก็คนไทย บักเปนี่ก็คนไทย ไทยอีสาน มานาก็ไทยอีสาน ลูกครึ่งไทยลาว สิว่าจังใดซะ เฒ่าจนหีหมอยหีหงอกเลย ทะลุนิติภาวะสิลงโลงกันเบิดแหละ ยังบ่ฮู้จักคิดอยู่อันใดดีอันใดชั่ว สูฮักบ่ กูถามแหน่ สูฮักบ่แม่สู สูฮักบ่พ่อสู สูฮัก สูเชิดชู สูบูชาไว้พ่อแม่สูน่ะ ลูกเต้าสูน่ะก็ไผแตะบ่ได้ กูก็ฮักคือกัน ความคิดกูกับความคิดสูมันบ่ได้แตกต่างกันเลย ว่าซั่นซะ หัวอกการเป็นมนุษย์นะ
สิมาอ้างว่า ก็ถ่ายรูปเขาออกมาทำไม ถ่ายรูปตัวเองออกทำไม
บ่ถ่ายนะ กูเฮ็ดยูทูบมาตั้งแต่แรกเลย จักปีจักชาติกูเฮ็ด ตั้งแต่กูตั้งครรภ์ลูกกู
เอามาถ่ายมา
เออ ความหมายที่กูเว้าว่า เออ กูต่อไปนี้สิบ่เอาลูกออกโซเชียลแล้ว เออ มันก็อาจจะเป็นบางคราว เป็นบางครั้ง บ่หมายถึงว่าบ่เอาออกตลอดชีวิต กูย้านสูใจขาดตาย ถ้าสูบ่เห็นลูกกูนั่น เข้าใจบ่
ความหมาย เวลาอันใดที่เขาเบิ่งบ่ดีบ่งาม เขาสิบ่ถ่ายทอด ความหมายนะ ที่เขาว่าบ่ถ่าย อันใดเขาตาฮัก อันใดเขาเฮ็ดดี เขาก็ถ่ายเขาเนาะ เขาถ่ายไปครอบครัว
นี่แหละเขาว่าว่าแยกแยะบ่ออก คือกันกับกูเว้าเรื่องตู้เย็น เออ เบียดเบือน เบียดเบือนไปเรื่องอื่น เขาถามเรื่องรถตู้ว่าซั่น เออ แล้วมาตอบเรื่องตู้เย็นคนละประเด็น เบียดเบียนสงสัยอายว่าซั่น ความหมายกูสิอายแบบใด กูเห็นเอฟซีเขาถามนะ กูเห็นอยู่ผู้หนึ่งเขาถามว่า ขอโทษนะคะ ที่ถามรถตู้หายไปไหนคะ ไม่เห็นรถตู้ เขาถาม กูอยากอายถ่าย สูเข้าใจบ่ ถ้ากูถ่ายจะว่าสูอ้าง ก็ว่ากูอ้าง เออ ให้กูเบิดหนี้เบิดสินมันก่อน เออ กูจังสิภูมิใจ ตราบใดกูยังเป็นหนี้เขายังจ่ายเขาแต่ละเดือนนี่ เออ กูก็บ่ฮู้คือกันว่ากูสิผ่อนได้ส่ำใด เออ กูก็สิสู้ไปนี่แหละ มันวิดมื้อใดเป็นชื่อผัวกูมื้อใดแล้วกูจังสิภูมิใจเรื่องดาวน์รถนะ เออ แต่ว่าเขาพูดเรื่องอันรถตู้ อีคกกลับกลายมาพูดเรื่องตู้เย็นว่าซั่น อ้าว ผัวกูว่ากูขายของเก่าว่าแม่นสิ สูก็ยังว่ากูขายของเก่า ขายมันก็เรื่องของกู เออ ตู้เย็นใหญ่นี่คือกัน แต่หน่อยมีคนมาซื้อ กูก็สิยกขายอีกจะหน่อยนี่ ขายแม่นเบิด แต่ถ้ากูบ่มีกินนะ ยืมเงินไผบ่ได้เด้ กูไปยืมเงินไผเขาก็บ่ให้กูเดี๋ยวนี้ กูก็สิยกขายแม่น ขายฮอดหีผู้ ถ้าบ่มีผู้ใดซื้อหีกูนี่ก็ได้ เฮ้อ เอาส่ำนั่นแหละพี่น้อง มันบ่มีมาละขายแม่นเบิดหั่นแหละ ขายเบิดมอเตอร์ซอกมอเตอร์ไซค์นี่ เออ มีผู้ใดซื้อก็ได้ เออ ในเมื่อพึ่งพาไผบ่ได้ก็ต้องพึ่งพาของเจ้าของนี่แหละ สูเข้าใจบ่ บาดนี้ สูเข้าใจบ่ว่าความทุกข์ความยากมันเฮ็ดให้เขา คนอื่นเขาต้องดิ้นรน เออ สูเข้าใจบ่ เออ หรือว่าสูรวยตลอดบ่ สูบ่เคยจนบ่ เออ คือกันกินตำบักหุ่งแกงหน่อไม้คือกันนี่แหละ กินอย่างอื่นแหน่เด้อ อีห่ามึงเอ้ย กินแต่แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้กูก็ซื้อมาได้ละ กูบ่ได้ไปขอไผได้ล่ะ กูแกงหม้อหนึ่งก็หม้อละ 100 200 กูได้ล่ะ ทุกอย่างใช้เงินเด้อ สิบอกไว้ให้ เห็ดถุงหนึ่งก็ 50 บาทเลย หมากบวบกองหนึ่งก็ 20 บาทเลย หมากพริกถุงหนึ่งก็ 20 บาทเลย หน่อไม้ถุงหนึ่งก็ 100 บาทเลย 50 บาทเลย เออ ถ้าสิมาไล่อีเลียรอนะ
ขี่มอไซค์ไปซื้อก็ต้องเติมน้ำมัน
แม่น บ่ได้มีหยังได้มาฟรีๆ กูสิบอกไว้ให้
ก่อนที่อัพโหลดก็ต้องเติม
เออ คือกันเฮ็ดคลิปคือกัน ถ้าบ่มีอินเทอร์เน็ตแล้วสิได้โหลดบ่คลิป สิได้เห็นหนังหน้ากูบ่มึงนั่น อีผู้เว้านะ
มือถือก็ต้องซื้อมาอีก ถ้าบ่มีมือถือก็บ่ได้ถ่าย
ปากบอกว่าให้หนีซะ บ่อยากให้คนด่าคนป้อยก็ปิดช่องหนีซะ กูย้านสูใจขาดตาย เออ สูสิบ่เสียเวลาขับรถมาเบิ่งอยู่เฮือนกูติ บ่ได้เห็นในช่อง ถ้าเกิดกูหนีอีหลีบัดนี้ เออ เดี๋ยวกูหาทางก่อน กูสิหนีอยู่ดอก อดเอาเด้อ อดเอาอีกก่อนจัก 5 ปีหรือ 10 ปี อดเอา
อันนี้ยังถูกหวยเลย
เอา 10 ปี กูให้กะเวลา 10 ปี ภายใน 10 ปี ถ้ามันบ่ไปบ่มาทางใดก็สิหนี สิไปหาทำมาหาแดกทางอื่นแล้ว อดเอาประมาณ 10 ปี งวดรถกูเบิดพอดี เอาประมาณนั่นแหละ กูก็อยากหนีคือกันหั่นแหละ กูก็บ่อยากอยู่ดอก สู้ได้ก็ต้องอดเบิ่งหนังหน้ากูก่อนเด้อ พากันมาเบิ่งหลายๆ ขอบคุณล่วงหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เขามาด่า ที่เขามาด่าเด็กน้อย ด่าพ่อด่าแม่กู ขอบคุณหลายๆ แต่เวลากูด่าคืนแล้วก็อย่าดิ้นเด้อ เวลากูด่าพ่อด่าแม่ด่าโคตรเหง้ามึงอะอย่าดิ้นนะ ให้กูด่าคืนแน่ คือด่าแม่กูเลย อีเฒ่า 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 แม่มึงบ่ได้เฒ่าบ่ ฮะ แม่มึงก็บ่เฒ่าบ่ กูย้านคักกว่าแม่กูอีกกว่า แม่กูยังงามอยู่นะ เรา 60 กว่านะ คำอีเฒ่า สองคำอีเฒ่า พ่อกับแม่มึงบ่เฒ่าบ่ ถามแน่ คือเราเว้าหั่นแหละ ถ้ายังหนุ่มยังน้อยก็ไผสิอยากเฮ็ด ยังเต่งยังตึง ก็ย้อนว่าเฒ่าแล้วอยากไปเฮ็ดให้มันสวยมันงามมันตึง ก็แม่นความลาว บัดว่าพอไปเข้าวัดซะอีหมอยว่าชูนั่นไปเข้าวัด ด่าแม่คนอื่นด่าได้ แม่กูไปเฮ็ดที่สังใส่สู จะไปเอิ้นไปด่าเราซะ คือสูเว้าแล้วว่าพ่อแม่สูเกี่ยวหยังกัน ว่าพ่อแม่คนอื่น ญาติพี่น้องคนอื่น ลูกเต้าคนอื่นเกี่ยวอะไรกัน เวลาด่าทำไมไม่ด่าเฉพาะคนที่ด่า แล้วทำไมต้องไปลามถึงพ่อถึงแม่เขา กูก็สิย้อนคืนแหละ เวลาสูลามถึงพ่อถึงแม่กูได้ซะ สูคือลามได้ซะ สูเป็นหยังคือลามได้ ด่าถึงลูกกู ลูกกูยังเว้าบ่เป็นนี่ สูคือลามซะ สูคือบ่แยกแยะ ว่าคือบ่ด่าแต่กูกับผัวกูนี่ เป็นหยังคือบ่ไปลามใส่เด็กปัญญาอ่อน เด็กเอ๋อ เด็กไม่รู้เรื่อง สุลามไปยังสลามใส่เด็กน้อย คันลาวเว้าเป็นนะ ลูกสูเก่งกูก็ดีใจนำ ลูกสูเว้าได้ตั้งแต่ปี 1 กูก็ดีใจนำ ลูกกูมันบ่เก่ง เออ มันสิเป็นใบ้เป็นเออ กูก็ต้องเลี้ยง เพราะว่าเขาคือสายเลือดของกู สูบ่มีสิทธิ์สิมาบูลลี่ครอบครัวกู สูเข้าใจบ่ สูบ่ได้มาหาให้กูแดก สูจำใส่กะโหลกเน่าๆ สูโลด เออ คำนี้แหละ กูสูน เว้าไปยังมากูแฮงสูน เออ
ด่ามาด่ากลับ
เออ